พี่น้องจ๋าพี่น้องค่ะฝนแห้งจ้าทุกคน ระเบิงในจ้าน้ำหลวดกันแท้ได้จ้าเมื่อคืนนี่ ตอนนี้สิบโมงเช้าแล้วเด้อจ้ายังบ่ทันเห็นแห้งอยู่จ้าทุกคนจ้า เป็น ฝนแห้งแหลกของปีเนาะจ้ะเนาะทุกคน แล้วเบิ่งเนี่ยพอแล้วตรงปลาไว้ วันนั้นเดี๋ยวไปเบิ่งกันจ้าว่าสิได้บ่ได้จ้า ยกไปเบิ่งแน่ อือหือ โอ้ปลาซิวลงตรงจ้ะพี่น้อง โอ้ย เอายกให้เบิ่งยกปลาขึ้นรถพ่อ
โอ้
ส่วนทั้งไตโอ้ปลาคอใหญ่
ได้สองได้สอง
ปลาคอใหญ่ทุกคน คน ว้าวเดี๋ยวปลาคอใหญ่มาจากไหนล่ะพ่อ โอ้ ว้าย
เอาใส่ถังบ่ใส่ถุงเต้นออกตัวหนึ่ง
โอ้ยเสียดาย เออ โทษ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  ในว่าเป็นสันบาทนี่มัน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  ปลาซิวมีตัวกว่า หยุดเลยไม่เห่าเลย เห่าแม่ทำไม อ้าวเป็นถ้วยมันก็นี่ อีหลาพ่อได้กินอยู่หมก เอาออกมาแล้วเอาออกหมดรถเถาะจะได้ไปเรียกคือเก่า
เฮ้ย
อืม เอาถ้วยมาน้ำมา อืมปลาซิวมีแต่ตัวผัวๆเอาปลาคอนมาแต่ใส่ละเขา
ว่าเนี่ยจะถึงว่าได้
บางทีโจมไปจับอึ่งมันยังได้ปลาเข็งใหญ่มาตัวหนึ่งอยู่นั่น
หืม
มันไปจับอึ่งมันได้ปลาเข็งใหญ่ข้านนั้นถนนนั่นนะ อืม อืมยามโดนไปนี่มันถืออีก
บ่โดนกันไหนเลยพี่
อืม
ถึงไปนะ
โอ้ ตัวทุกคนจ๋าต้นปลาซิวโอ้ยตัวใหญ่
นี่มันบ่ใหญ่ตรงว่านี่จะเป็นยังไง
คือ
นี่มันหน่อยลง
ใส่จักอันใส่ตรงจักอันนี่
สอง ใส่ปลาตรง
สองอันเลยติ
ตรงว่าหนึ่ง
อืม บ่ได้ใส่รอบไปหรือปลาคอปลาเข็ง อืม โอ้ โอ้ตัวสะสะงามปลาซิว โอ้อันนี้
อืมเป็นแบบว่ากัน
อืม ฟัง เดี๋ยวไปเรียกคุณก็ได้ดอกเพาะ ตักเอาโลด
หลายสุดเลยนะ
เสียงเมียอะไร
ถ้าเด็กคนไปดูไปว่าหน่อยๆได้
เดี๋ยว อืมดีไปเรียกตัวอีเมียอยู่ สาวเนี่ย เอาลงมาถาดลงมาดูล่ะ เบิ่งดูทุกคนสาวนี่เบิ่งดูผู้เฒ่าไปเอาปลาซิวดู มีแต่ตัวทอนี่ก้อยเนี่ยปลาซิวอย่างมาตัวใหญ่แท้
เมื่อวานนี่มีแต่แม่ไข่เด้มื้อนี้ไข่ออกแล้ว
เออ เออ
ที่กูเรียกไปให้หมกน่ะ ที่แม่ไข่ไข่นี่ตัวจังซี่
เออรู้ตัว เออ
ไข่มันไข่ออกมันเลยตัวน้อยลง
เออ จังได๋จะว่าเป็นจังซี่โอ้ปลาซิวแม่ เป็นตาสะอ่อนไหมจ้ะทุกคนดูเบิ่งแหน่ อื ม